2 3 4ไม่ใช่เรื่องที่จะขอการชั้นเข้าใจไม่ใช่เรื่องที่จะขอเราให้สายอื่นลบไปใส่มุนจะเดิน

លោកសវិតាបានបានបានទៅបាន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 